สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่
ดังนั้นผมขอลดเหลืออยู่ สามร้อยยี่สิบจะให้ใช้หลายปี
ร้านเชียงจักสานสองค่ะ ในนี้นะคะก็จะมีผลิตภัณฑ์จักสานมากมายค่ะซึ่งบ้านคำเม็กตำบลทุ่งแต้นะคะก็ได้มีส่วนร่วมในเครื่องจักสานนี้ด้วยค่ะ
ตลอดชั่วชีวิต ชั่วชั่วชีวิตเพราะถ้าประหยัดเป็นมันมันไม่ได้ไปไหนมันอยู่ตรงนั้น ทนทนมาก
ในวันนี้นะคะ พวกเราก็ได้นำผลิตภัณฑ์ของโรงเรียนบ้านคำเม็กหนองนางฟ้ามาขายในนี้ด้วยค่ะ
ทน มีด้านไหน แต่ ซึ่งมีชื่อเสียงมานานแล้ว และก็ต่อเนื่องมาเรื่อยๆจนถึงทุกวันนี้ และทำให้ทุกครัวเรือนมีใช้มีอยู่มีกินกับเพราะอันนี้เพราะไม่ได้ซื้อทุกวัน ทำก็จะได้ก็นานแต่ไปเอาไปใช้นี่ก็ไม่ให้ใช้วันเดียวพัง ใช้ร่วมปีทำให้คนเหลือเงินทำให้ได้ประหยัด ให้มีเงิน และจะให้ลูกหลานนี่สืบทอดไปเรื่อยๆให้เป็นตระหนักว่านี่คือผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพมาก และมีชื่อเสียงโด่งดังมา ตั้งแต่อดีตถึงเนี่ย กระทั่งบัดนี้ ได้ส่งออกมาเช่นในยโสธรทั่วทั่วทั่วภาคอีสานหรือในกรุงเทพกรุงไทยภาคกลางก็ไปไปหมด ไปทั้งออสเตรเลียก็ไปแล้วเกาหลีก็ไปไปหมดถ้าว่าไปแล้วนะแม่ค้าก็ไปจำหน่ายทีนี้ ลูกหลานเอาไปแล้วนี่สำคัญมากที่การการทำ ทำเป็นเก่ง ต้องขายเป็นตรงนี้สำคัญมากทำเป็นแล้วถ้าขายเป็นด้วยถ้าทำเป็นขายไม่เป็น ทำให้ไม่รวยทำให้ไม่มีเงิน ดังนั้นตระหนักถึงการก็คือการขายเป็นอันนี้สำคัญเอาโอเค อันนี้วันนี้ลูกหลานที่มานี้นะเป็นอนุชน ต่อไปก็จะเป็นปูชนียบุคคล ตระหนักถึงสิ่งผลิตภัณฑ์เหล่านี้ของเรานะที่เราทำขึ้นมานี้นะ ทำเก่งแล้วต้องขายเก่งด้วยขายขายเก่งก็ไม่ดีต้องขายเป็นนะ